ตอนนี้เราอยู่บนยอดเนินเขาช้างศึกครับ <coughs> มาปิล็อกกันครับมาบริจาค ของให้เด็กถือมีด น้องครับ
เอ้ย
อันนี้หนูนาพาเพลินพันนิ้ว
อย่าไหลนะอย่าไหลนะ
อันนี้หลวงพี่ สมีคำ
สมีคำกับแม่หลวง
อ๋อนี่เด็กสิบห้าที่สมีเล่นไป อ๋อ
ตอนนี้ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ตอนนี้อยู่เวลาประมาณห้าโมงเย็น
L L
ให้หมอกอย่างสวยครับ
แต่มันฟุ้งๆอ่ะ
อันนี้พ่อค้าข้าว
นี่ถ่ายวิดีโอเหรอครับ
ครับผม
หนาวครับ
เดี๋ยวรอบนี้เลี้ยวไม่ล้ม
บรรยากาศหกโมงยี่สิบ โห ผมก็นึกว่าควันออกปาก มันหนาวขนาดนั้นเลยวะ
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
ยังไม่ครบเลย
เหลืออีกคันนึงไม่ได้มา พี่จิ๊บอยู่ ติดจัด
ผมไม่เคยออกทริปกับห้าร้อยเลยนะ ทริปแรกเนี่ยไปกับพี่ตอน กับโจกับอะไรเงี้ยทริปที่สองไปกับโจทริปที่สามครั้งเนี้ย
บายบายสิ
ยังไม่เคยไปกับห้าร้อยเองเลย